ได้สิได้สินึกว่าตึงมากใช่ไหมตึงมากใช่ไหมเนี่ยลายที่แล้วก็อย่างเงี้ยวิ่งมาโดยที่ไม่สนว่าเรามีบาเลต โอเคครับผมสวัสดีชาวฟรีไฟทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม tammer แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเกมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมสายฟรีมานะครับผมนี่เลยฮะกิจกรรมบนเว็บนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมทำภารกิจให้ครบ12ภารกิจนะครับเพื่อรับรู้สึกว่าน่าจะเป็นกระเป๋านะครับ
Okay.
ก็ภารกิจก็จะตามนี้เลยครับผมนี่ก็ไม่ต้องทำให้เสร็จภายในครั้งเดียวนะครับสามารถทำสะสมได้นะครับผมเดี๋ยวทำครบเนี่ยจะได้รับเป็นกระเป๋านะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับวันที่ 24 ให้ login เข้าเกม Free Fire นะครับผมเดี๋ยวจะได้รับ airboard ลาย Booyah นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามา login แล้วก็ทำภารกิจสายฟรีกันด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยมีกิจกรรมสอนพิฆาตนะครับผมนี่เลยโอ้โหมันจะมีเพลงแดนๆอย่างนี้นะครับทุกคนโคตรแสบแก้วหูผมบอกเลยว่าผมลองเล่นไปไม่เท่าไหร่นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมนี้มันคุ้มมากนะแล้วผมโคตรฟลุกนะครับครั้งแรกเนี่ยเรายิงลูกศร1ทีนะครับเราจะใช้29เพชรครั้งที่2 250นะครับแล้วก็จะมีไอ้ชุดแลเนี่ยชุดบูย่าอยู่ตรงกลางนะครับแต่คือประเด็นผมได้ชุดมาแล้วฮะผมนั่งสุ่มเล่นๆนะครับเนี่ยนั่งสุ่มเล่นๆมันได้เฉยเลยเนี่ยครับได้เฉยเลยแต่ก็จะมาให้ดูนะครับว่ากิจกรรมมันทำยังไงเล่นยังไงนะครับเราจะยิงหนึ่งทีไป แปะเข้าให้นี่ครับมันก็จะได้แต้มนะฮะเมื่อกี้25นะครับมันก็จะขึ้นแต้มนะฮะแล้วก็ยิงไปอีกแต้ม100นะฮะโอ้โหดีเลยเราสามารถเอามาแลกของได้นะครับผมแต่ว่าชุดแลผมมีแล้วไงเนี่ยอันนี้มาแลก 2,000 นะครับเดี๋ยวเราจะมาแลกพวกบัตรมันไม่จำกัดนะฮะอันนี้มันเป็นเครื่องหมาย infinity นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเลข0นะครับมันเป็นเครื่องหมาย infinity นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมสุ่มทีละ250นะครับถ้ามันฟลุกได้ไอ้ลด 80% เนี่ยมันจะคุ้มมากเลยฮะแต่ว่าผมไม่น่าจะได้แล้วครับแต่ผมเคยได้ไปทีนึงนะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่น่าจะได้แล้วล่ะครับเอ้ย ลด 80% ลด 80% ครับผมแล้วคือเรายิงครั้งต่อไปใช้แค่5เพชรยิงครั้งต่อไปแค่50นะครับแต่ว่ามันจำกัดเวลา30นาทีนะครับ30นาทีแต่แต้มผมมี 3,000 นะโอ้โหแลกได้แบบ ชิวๆฮะแลกแบบปั๊มไปเลยครับผมปั๊มไว้กิจกรรมหน้าได้เลยฮะ <laughs> โคตรดีครับผมเอาชุดใหม่ไปเล่นกันเลยครับฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ข้อละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนี่ชุด Booyah Day มีปีกข้างหลังนะครับโคตรเท่ไปเดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลยครับผมฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปด้วยนะครับ บ้านแตกที่เดิมโอ้ยรู้สึกว่าจะมี2คนนะครับดูข้างหลังฮะปีกมันปีกขึ้นมานะครับโหปีกมันงอกขึ้นมาจากหลังตรงคำว่า Booyah โคตรเท่นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราไปไล่ยิงคนเลยดีกว่าฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคน
Okay.
อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงล่ะอยู่นี่ไงล่ะนายจะไปไหนเฮ้ย มีตัวยิง มีตัวยิงมันตายเอาวิ่งมาเอาวิ่งมานายบังอาจมาลาดโอ้โหยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยมาดิครับเอ้ามันจูเข้าข้างในอีกอันนี้จุกจุกจุกโอ้โห3นัดไม่ตายไอ้บ้า4นัด4นัดไม่ตายทำไม damage เบาจังซองยาวเดี๋ยวก่อนจุกไปไหนล่ะจะจุกไปไหนอ่ะจุกเก่งอ่ะจุกได้จุกได้จุกไปจุกได้จุกไประวังตัวแตกนะ ไอหมอนี้รู้สึกว่าจะจุกเก่งนะครับจุกเก่งไม่ได้ฮะโอ้โห เฮ้ยเราเริ่มเวียนหัวแล้วนายไปไหนโอ้โหจุกเก่งจุกเก่งเนาะเอ้ยยิงไม่ออกยิงไม่ออกโอ้โห ยิง5 6นัด7นัดเลยฮะทุกคนแล้ว damage อย่างเบาโอ้โหอย่างท้อเลยซองยาว <laughs> นี่ถ้ามีปืนอื่นจะไม่หยิบเลยเนี่ยซองยาวสมัยนี้ โอเคครับทุกคนรู้สึกว่านี่ไงเราตอนนั้นได้ยินเสียงเอ้ยตอนนั้นได้เห็นจุดนะครับอยู่ข้างล่างเหรอเราอะ เดี๋ยวชิมกอซ่าหน่อยไหมชิมกอซ่าหน่อยไหมหัวแตกไปดิครับยิงก็ใครเอ่ยข้างล่างมีไอวอล ข้างล่างมีไอวอล อยู่ไหนเอาเห็นแวบๆเอาสวนมีสวนไม่หัวแม่ถ้าหัวนี่ตายนะครับบอกเลย ชุดบูย่ามันก็ต้องบูย่าสมชื่อดิครับมาดูกันว่าชุดบูย่าจะทำให้เราบูย่าสมชื่อหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะเข้าข้างในหรือเปล่านะครับตัวนี้ เอามีตัวตรงนู้นอีกเดี๋ยวก่อนเพื่อนเอ้ยยิงนกเฉยมาดิครับเพื่อนตั้งไอวอลอย่างนั้นก็แตกดิครับไม่ได้มีนั่นแค่คนเดียวนะมีเราด้วย เอาว่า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 ครับเอาว่าครับปีกมันเปิดปีกมันเปิดแล้วมันอยากคิวอะครับโอ้โหไม่ขึ้นหัวเจ็บอยู่เจ็บอยู่เฮ้ยเสียงมันมาทางนี้เสียงมาทางนี้อ่ะดักสิครับรออะไรอ่ะดักสิครับรออะไรอ่ะ ดักสิครับเอ้ายืนทำอะไรไม่หัวโอ้โห ผมก็ยิงไม่ออกอะครับเมื่อกี้เนี้ย งัดขึ้นฟ้าเฉยเลยแล้วลูกกระสุนยิงไม่ออกด้วยเป็นอะไรบ่อยจังครับช่วงนี้โอ้อย่างท้อเลย โอ้ยมีคนปะเนี่ยแถวเนี้ย เฮ้ยได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถอ้าวขับรถมาอย่างนี้รถอะไรโอ้โหรถอันนี้ขอลอง snipe ก่อนเพิ่งได้ snipe มายิงโดนด้วยยิงโดนเลยไม่โดนเฉย ผมบอกเลยว่าถ้าตัวเมื่อกี้เนี่ยขับรถจี๊ปมันตายไปแล้วนี่ไงครับ snipe โอ้โหไอ้พวกนี้แรงแดงนะครับตั้ง ice wall ไวมากเลยวันนี้ผมเล่นมากดโซโล่นะครับบอกเลยว่าผมเล่น rank Diamond คือผมจะไม่เล่นแบบแต่ก่อนแล้วนะครับที่แบบว่าลงไป 1-4 1-2 เล่นยิงอันนี้ผมเล่นเก็บ rank ไปในตัวในคลิปด้วยนะครับใช่ปะวะไม่ใช่เอ้ยมันไปไหนเนี่ย เอาอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างทุกคนมันอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างเหรอสุด map สุด map สุด map แต่เป้ามันยังล็อกอยู่โทษทีวะเพื่อนนี่ไงเล่าแตกไปดินี่ไงเล่าฮะสุด map แต่ยังยิงได้ครับเฮ้ยมีตัวยิงเฮ้ยมีตัวยิง snipe ข้างบนว่ะมีตัวยิง snipe ข้างบนว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่าอย่างนั้นเหรอครับ เก็บของไม่ได้โคตรเซ็งเลย อ้าวเฮ้ยมีคนขับรถมาเอาไอตัวเดิมมาเนี่ย ตัวเดิมมาเนี่ยเดี๋ยวรถไหมเดี๋ยวรถไหมล่วงรถมาตายไปสิตายไปสิขี่รถป่วนอยู่นั่นแหละฮะ6 kill อะครับเอาเรื่อง ผมต้องเล่น save rank หน่อยนะครับจะวิ่งโอ้โหโดนลัดอะไรเนี่ยโดนลัดเฉยผมจะวิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเก็บ rank ผมเริ่มมาจริงจังกับ rank แล้วอยากขึ้นแดงนะครับ ตอนนี้ snipe เหลือ22ลูกแต่ว่านะเอ้ย ice wall โคตรเยอะ ice wall โคตรเยอะโคตรสวยแจ่มเลยครับผม เดี๋ยวเราจะอ้อมลงไปข้างล่างนะครับ เหลืออีก3คนว่ะนี่ไงเล่านี่ไงเล่าเหยื่อของเราเหยื่อเอาวิ่งกระโดดหยองหยองกระโดดหยองหยองก็เอา ice wall เหรอครับ ice wall ก็เจาะดีครับรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้เหมือนกันนะไอตัวบนไอตัวบนโอ้โหยิงก่อนไปหน่อยนึงเกือบตายแล้วเองอะเกือบตายแล้วเอาวิ่งลงวิ่งลงเหรอครับนี่ไงโอ้โห เวลาผมสับปืนแล้วผมยิงไม่ค่อยโดนเลยครับเดี๋ยวต้องไปฝึกเพิ่มเติมตัวบนตัวบนทำอะไรอะตัวข้างอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งเราจริงจังกับแรงมากเลยนะเว้ยเพื่อนเอ้ย ยิงไม่ได้เอาอันนี้วิ่งไปไหนวิ่งไอ้เอาที่หนึ่งเฉย โอ้มันลัดผมอีกแล้วโอ้เจริญพร <laughs> โอเคครับบูย่าสมชื่อชุดเลยแม่เอาเรื่องเอาเรื่อง อย่างเท่ โอเคครับแรงบวกเท่าไหร่เอ่ยแต้ม 2,700 แล้วนะคะโอ้ บวก44สวยงามครับผม8 kill damage 2,700โดนลัดไป2ตัวนะครับ2ตัว3ตัวต้นเกมด้วย มาครับผมขออีกตาหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับที่จะเล่น 1421 โดยที่ไม่สน rank แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะจริงจังกับ rank มากนะครับก็จะมาเก็บ rank ไปในตัวด้วยนะครับผม โอเคครับมาวงฟ้าเพื่อที่จะเล่น snipe เจออุ๊ยไม่เจอเจอแต่ลูกโอ้ยเซ็งเลยมีจะบอกนะว่ามีแค่ลูกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว Barrett สวยครับ Barrett เอามานี่ไงได้เล่น snipe สมชื่อแล้วไม่จำเป็นจะต้องที่1มากนะครับสำหรับสาย solo rank แบบผมนะฮะขอแค่ติด top 10นะฮะก็ rank บวกแล้วนะครับผม rank บวกก็ดีใจแล้วนะครับ top 10อะ top 10 AK ไม่เล่นนะครับ จะเล่น Barrett อะครับทำไมหนอ ซองควงซองควงเอาไอ้นั่นวิ่งมาวิ่งมาอย่างนี้ ice wall สิ ice wall สิสวย ice wall สิจ้าเพราะพี่มี Barrett ไอ้น้อง <laughs> เอาเกาะก่อนครับสวยว่ะโอ้ยนานๆจับ snipe นะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะฝึกเล่น snipe ให้มันคล่องนะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราจะหดไปพร้อมๆกัน มาครับเราดูซิว่าของนายเอ้ย AW พี่ลองเล่น2กระบอกอยากลองเล่น2กระบอกนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมแต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับขอแค่แรงไม่ตกก็พอแล้วไปครับผม เมืองนี้รู้สึกว่าจะเงียบอยากได้ลูก snipe เพิ่มโอ๊ยแต่มีตั้ง82ลูกแล้วจะทำไมแต่รู้สึกว่าเหมือนจะเห็นคนแวบๆนะเหมือนเราจะเห็นคนแวบแวบแวบนะเหมือนเราจะเห็นคนแวบๆนะเพื่อนอะ snipe ด้วยมันมีแต่พวก rank แดงอะครับ rank แดง rank diamond นะฮะอันนี้ผมไม่ได้อยู่ rank ต่ำแล้วนะครับมันอาจจะเจอตึงหน่อยนะฮะเอาดันคุณดูโอ้โห ดูมันสู้ ดูมันดันสู้ ice wall 2ชั้นอันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้ rank แดงอันนี้ rank แดงอันนี้ rank แดงนะครับ rank แดงว่ะ rank แดงว่ะครับมาดิครับผมเดี๋ยวผมจะสับขู่ไปก่อนนะครับไม่โดนแหละไม่โดนแหละแต่ต้องสับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตั้ง2ชั้นเฮ้ยตัวนี้หมวก F ปะวะเหมือนมันใส่หมวก F เลย ไอ้นี่เป็นงานไอ้นี่เป็นงานมาครับผมห้าวนังนะเราอะผมต้องรักษาระยะไว้นะครับเพราะว่าถ้าไม่รักษาระยะโดนมันเอาลูกซองชาร์จง่ายๆเลยหมวก F หมวก F ไม่ใช่หมวก F นี่ว่ะนึกว่าหมวก F เห็นไกลๆใช่ปะวะใช่ว่ะเหมือนใช่ว่ะมาดิครับจะหมวก F หมวกแรอะไรก็ไม่กลัวมันแหละ ถ้าคล่องก็งัดได้หมดทุกคนถ้าคล่องก็งัดได้นะเพื่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าหมวกอะไรผมดูไม่ทันใช่ว่ะใช่ปะวะไม่รู้ยิงแต่ยิงโดนแต่ยิงโดนเอาดิเอาดิเอาดิหัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ หัวแตกอะไรล่ะตัวแตก <laughs> ติดลืมโอ้โหตัวแตกนะครับเล่นทนายนี่ยิงหัวโอกาสค่อนข้างยากนะครับในการ quick scope ตัวแตกตัวแตกลืม โอ้ยไอ้นี่กว่าผมจะฆ่ามันได้นี่อย่างนานเลยนะครับเป็นงานมากเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมไม่รู้นะครับว่าโอ้ยมีคนยิงไอ้ตัวนั้นมันหมวก F หรืออะไรผมดูไม่ทันแต่มันคล้ายๆอ่ะมันคล้ายๆตัวหมวก F เลยซึ่งรหัส Free Fire ID ที่2ผมก็มีนะครับแต่ว่าจะหมวก F หรือไม่หมวก F ขอเอาไอ้นี่ก่อนละกัน รู้สึกว่านายจะทำตึงใส่แกอ่ะตึงใส่แกตลอดอ่ะ ตึงใส่ตลอดเลยพวกนายเนี่ย เห็นเป็นชุดบูย่าไม่ได้ เห็นเราใส่ชุดบูย่าไม่อยากให้เราบูย่าละดีฮะอิจฉาเปล่า มาครับขอซุ่มก่อนละกัน save rank หน่อยอ้าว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 เห็นนั่นน่ะมันเห็นเหรออ้าวเห็นก็มาดิครับแล้วไงอะเห็นแล้วไงอะยิงทะลุ ice wall ตอนมันตั้งพอดีนะครับโอ้โห SVD ไอ้นี่นี่เอาเรื่องเป็นงานโอเก็บเสียง2อันจะบ้าตายของอย่างดีนะครับสวย3 kill ก็มา ไปครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันมั่งดีกว่าอย่ามัวไล่ฆ่ามากเลยฮะเกมนี้มันเกมมาชีวิตรอดนะครับเราซีรีส์ rank ขอมาเก็บบอลลูนแป๊บหนึ่งได้ไหม มีอะไรเนี่ยลูก snipe ป่อโอ้โหมี ice wall เฮ้ย ice wall ก็ได้อยู่นะจะโอ้โหทำพรื้ไปครับผมไปต่อไปต่อไปฟาร์มต่อ อ๋อตรงนี้มีคนหรือเปล่านะถ้าไม่มีขอลูก snipe สักหน่อย มีปะครับลูกสไนผมชอบเล่นลูกสไนเยอะๆนะครับเวลาจะจับปืนพวกนี้โอ้โหไม่มีเลยโคตรโล่งไปดีกว่าเอ้าคนมันเห็นด้วยมันเห็นด้วยไอ้พวกนี้แรงดงแรงแดงนี่ เห็นคนเป็นไม่ได้นะฮะตามันไวเฮ้ยอย่ายิง รถเราแตก รถเราแตกก็ได้เรื่องดีครับ มาดินึกว่าเจ๋งออกมา นึกว่าเจ๋ง ได้สิได้สินึกว่าตึงมากใช่ไหมตึงมากใช่ไหมเนี่ยลายที่แล้วก็อย่างเงี้ยวิ่งมาโดยที่ไม่สนว่าเรามีบาเลต เฮ้อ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 นี่ซ้ำหยอกหยอกโอ้โหไอวอลลูกเดียวโอเคครับผมต้องไปละโอ้ไอวอลอย่างน้อย ตั้ง2ชั้นไม่ตั้ง2ชั้นก็ล่วงดีครับไปครับผมโอ้ยเร็ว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 วงบีบให้เหลือ13คนแล้วเอาสักคนเหลือต่ำกว่า10แรงก็บวกแล้วนะครับไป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 ปั๊มยาแป๊บ เน้นแรงครับไม่เน้นคิว ไปครับผมกลับมาที่เดิมตรงที่ที่เราเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือจุดจบอันสวยงามแต่วงไม่น่าจะจบตรงนี้นะผมบอกเลย <laughs> 4 คิวครับ4 คิวเนี่ยปกติฆ่าให้ได้2คนนะครับเล่นโซโล่แล้วก็ติด top 10 rank มันก็บวกแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปฆ่าเยอะเลยนะ ถ้าผมไม่ซีเรียส rank นี่ผมจะมีคนผมจะวิ่งยิงให้หมด123เอาไปไหนครับไม่ตายโอ้โห75เองแม่ถ้าถือ AW ตายไปแล้วน่ะระเบิดโอ้โหนี่เป็นงานวิ่งวิ่งไปข้างหลังเสียงมันวิ่งไปข้างหลังนะครับใช่ไหมใช่ด้วยอุ้ยไอ้นี่ ทำไมเจอแต่ตัวเป็นงานนะครับไม่เข้าใจเลยหิวแรงกันขนาดนั้นเลยเหรอเราอะ ระเบิดเวลาไปพอดีตั้งปุ่มมาโอ้มันรู้อีกอะดูดิมันรู้อีกอะว่าผมจะตั้งเวลาระเบิดโอ้โห ไอ้พวกนี้นี่ผมไม่กล้าเข้าด้วยนะครับ เวลาถือสไนเลยไม่กล้าชาร์จใกล้เลยนะฮะผมต้องรักษาระยะไว้ตลอดนะครับเอาไงดีวะ ไม่อยากเข้าใกล้เลยแล้ววงอยู่ตรงนี้ด้วยเข้าวงดีป่ะครับเข้าวงดีกว่าไปเดี๋ยวไว้เจอกันเพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันนะ เจอกันเพื่อนบุยบุยโอ๊ยมันไม่หยุดว่ะโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บจะตาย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  โอ้ยต้องเอามันให้ตายแล้ววะครับทุกคน เอามันจะยิงไอ้วอลเราอยู่เอาดิเอาดิเอาดิยิงไอ้วอลเอามันดิครับเอาดิครับเห็นปะนะเฮ้ยมันเห็น เดี๋ยวโอ้โหตาไวตาดีเกินนี่ครับ101เฮ้ย สโคบกระโดดยิงโอ้เกินโอ้โหแรงแดงด้วยโอ้โหเจอแต่ตัวเล่นเป็นนะครับโอ้โห เมื่อกี้อีกเม็ดก็ตายแล้วว่าสโคบโดดยิงเฉย ไม่เป็นไรนะครับเอาแรงบวกพอ โอ้ยเล่นเกมอย่าไปซีเรียสมากเลย แรงบวกก็ชื่นใจแล้วนะครับเอาเป็นว่าชุดบูย่าก็โคตรเท่เลยนะครับแล้ววันนี้ก็มาเก็บแรงนะฮะเพราะว่าต่อไปนี้ผมจะเล่นเก็บแรงแล้วนะครับถ้าใครอยากดูผมเก็บแรงสามารถไปติดตามได้ที่เพจ tammer นะครับใน Facebook เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม